Cause me professional.
Sa xkichma.
แต่ผมปรับไว้แปดคูณเก้า
มาอ้อมพี่ว่างแล้ว ที่ถามพี่ค้างเอาไว้ว่า story ทำไมของพี่คือ เก้า ปี Bbikeshop แต่ทำไมที่นี่ไม่ใช่
เอ้ยนั่นน่ะเดี๋ยวพี่หนูก็ยังงงอยู่เลยเนี่ย
มาเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟัง
โอเค ได้งั้นพี่เล่าให้หนูฟังหน่อย
อืม
พี่พี่ต้องนั่งเล่าเลยเหรอ
โอ้ยธรรมดา story พี่มันยาวพร้อมนะโอเคพี่จะบอกอะไรให้ฟังว่าทำไม
ประมาณนี้
story พี่ถึงเป็น เก้า ปี แต่ที่เนี่ยมันไม่ถึง เก้า ปีหรอก มันมีที่มาที่ไป จริงๆ story พี่เนี่ย มันมีเอกลักษณ์เรื่องโลโก้ร้านพี่ ไอ้โลโก้ร้านพี่ดั้งเดิมเนี่ย เนี่ยพี่เตรียมไว้ให้แล้ว เป็นโลโก้แรกของพี่นะ แต่ตัวแรกอ่ะมันเป็นสีแดง โลโก้ที่ทำไว้เมื่อปีแรกๆเลยอ่ะมีแค่นี้ แต่ปัจจุบันเนี้ยโลโก้พี่ก็จะเปลี่ยนและเพิ่มขึ้นมา มันเป็นตัวหนังสือตัวฮกอ่ะมันติดอยู่ตรงเนี้ย ตรงกลางจะเป็นโลโก้สีแดงคือตัว B นี้ที่มาที่ไปของไอ้ตัวฮกเนี่ยมันมีที่มาที่ไปมันอยู่ ตัวฮกเนี่ยมันเป็นความหมายของคนจีนนะ มันแปลว่าโชคลาภเป็นความโชคดี และเป็นความมั่งคั่งของของคนจีนเขา ความหมายเขาค่อนข้างจะดีอยู่ แต่ที่จริงๆลึกๆของมันเนี่ยมันคือความหมายของพ่อค้าชาวจีนคนหนึ่งเขามีความซื่อตรงเลยทำธุรกิจแล้วมีเงินมีทอง มันเลยเป็นที่มาที่ไปของตัวฮกตัวนี้ โอเค เอาเป็นว่ามาเข้าเรื่องว่าทำไมถึง เก้า ปีฟังนะ
ไม่ง่ายเลยที่ Bbikeshop มาถึงจุดนี้ได้ เราเริ่มมาจากร้านเล็กๆ ขนาดห้อง สี่คูณสี่ หลังตึกแถวในซอยโนรี และมีขอบฟุตบาทกว้างประมาณ หนึ่ง เมตร เป็นที่ทำรถอยู่ขอบถนน มีรถสวนไปมาอยู่ตลอด มีผมที่เป็นคนขาย และมีผู้ช่วยช่างที่ผมคาดหวังไว้อีกหนึ่งคน ด้วยความที่ผมจะทำอะไรแล้ว ผมต้องทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผมต้องสร้างความชอบในงานนั้นให้ได้ซะก่อน แล้วบวกเพิ่มความพยายามในการหาข้อมูลที่เกี่ยวกับงานนั้นให้มากที่สุด ด้วยความที่ในเวลานั้นผมโฟกัสการแต่งรถเพียงรุ่นเดียว คือเจ้ามินิไบค์รุ่น เอ็ม เอส เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นรุ่นยอดนิยมในเวลานั้นที่เป็นทั้งตัวอย่างและเป็นครูในเวลาเดียวกัน อุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นมากมายไม่ขาดสายเลย แต่พอได้รับงานมาแล้ว ก็ต้องแก้ไขงานนั้นให้จบ ก็ต้องวิ่งไปหาร้านทำรถที่เปิดมานาน ขอคำปรึกษาเขา โชคดีที่พี่เขายอมบอกและแก้ไขให้ ทั้งๆที่ความรู้เชิงเทคนิคแบบนี้ ส่วนใหญ่ช่างเขาไม่บอกกัน ขอบคุณครับพี่ พี่เสกถือได้ว่าเป็นครูคนหนึ่งของผม ทุกวันนี้ร้านพี่เขาก็ยังเปิดทำรถอยู่ในซอย บางวันเปิดมาไม่มีลูกค้าเลย ต้องหาวิธีแก้ไขปัญหา ด้วยการเพิ่มช่องทางการโปรโมท ผมต้องหาวิธีที่ง่ายและประหยัดที่สุดคือ คือโปรโมทผ่านช่องทางโซเชียล ตอนนั้น Facebook เป็นสื่อที่มาแรงมาก ผมต้องสร้าง Facebook Bbikeshop เพื่อโปรโมทร้าน ส่วนที่มาของชื่อร้าน เนื่องจากผมมีพี่ๆอยู่สี่คน ส่วนตัวผมไม่มีลูก แต่ผมมีหลานๆทั้งหมด แปด คน มีชื่อเล่นเป็นตัว บอใบไม้ทุกคน ผมจึงใช้ตัว B มานำชื่อร้าน หวังเผื่อว่าอนาคตหลานๆจะได้ธุรกิจของผมที่ทำไปต่อยอดบ้าง ต่อมาได้ยินเรื่องเพจธุรกิจก็ลองสร้างกับเขาบ้าง แบบรวดเร็ว ไม่ได้ตั้งชื่อรอไว้ก่อน จึงสลับชื่อจาก Bbikeshop เป็น B Shop Bike ตั้งแบบง่ายณเวลานั้น และนี่คือที่มาของชื่อเพจที่ใครๆชอบถาม และสงสัยกันว่าทำไมชื่อเพจถึงสลับกัน บางครั้งติดตั้งงานใช้เวลานานมาก ลูกค้าอีกคันก็ไม่พอใจ เพราะรอไม่ได้ ผมต้องแก้ไขปัญหาด้วยการหาช่างติดตั้งมาประจำการร้าน และนี่จึงเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้รับงานได้มากขึ้น รู้สึกว่าร้านเริ่มเล็กไปซะแล้ว จึงเริ่มปรึกษาและหาหุ้นส่วน ตอนนี้ผมเริ่มคิดการใหญ่ โชคดีที่มีพี่ๆ เขาเห็นความตั้งใจของผม ยอมมาร่วมลงทุน และเข้ามาช่วยบริหารร้าน ผมออกลาดตระเวนหาสถานที่ใหม่อยู่หลายที่ ตกลงกันไม่ลงตัวสักที่ ส่วนใหญ่ติดตรงสถานที่เล็กไป ด้วยความบังเอิญเห็นป้ายให้เช่าพื้นที่ข้างๆปั๊มบางจาก ผมรู้สึกถูกใจ ตรงพื้นที่กว้างดี อยู่ติดถนนใหญ่ด้วย ที่นี่จึงเป็น Bbikeshop ในสถานที่นี้ในทุกวันนี้ และที่นี่ก็ได้สร้างเรื่องราวต่างๆอีกมากมาย พ่วงด้วยปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจากร้านแรกที่ผมคิดว่าหนักแล้ว พอมาเจอปัญหาใหม่ มันใหญ่ขึ้นตามร้านมาด้วย และแก้ไขยากกว่าหลายเท่าจริงๆ ผมต้องคิดวิธีแก้อยู่ตลอดเวลา บางปัญหาแก้ไม่ได้ในทันที ก็คิดวนเวียนไปมาในเรื่องปัญหานั้น ไม่หยุดหย่อน แต่ตัวปัญหาก็ยังอยู่ จนบางครั้งก็มีท้อบ้าง หยุดที่จะผลักไสมัน แล้วกลับมายอมรับปัญหาที่มันเกิดกับเราแล้วนี้ให้ได้ซะก่อน หลังจากยอมรับปัญหาที่เกิดได้แล้ว ผมกลับรู้สึกว่า
ลูกค้าประทับใจเราก็ดีใจนะ
ค่ะ
ปัญหามันไม่ได้ใหญ่เหมือนตอนที่เรากำลังไม่ยอมรับมันเลย แต่กลับทำให้เริ่มจัดการปัญหาไปทีละเปราะจนได้เอง ผมจึงเห็นว่าปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่เคยมีปัญหาไหนที่อยู่คงที่ บางปัญหาต้องใช้เวลาในการแก้ไข ต้องใช้เวลานานหน่อย
สองเป็นสาม สามสองเป็นห้า สองเป็นห้าเป็นสองอย่างเงี้ย
แต่ปัญหานั้นเมื่อถึงที่สุดมันก็จะเบาบาง จางคลาย และหมดไปในที่สุดได้ด้วยตัวของมันเองอยู่แล้ว เพียงแต่เราต้องอย่าไปกลัวและท้อกับปัญหานั้นซะก่อน เมื่อมีปัญหาได้ ความสุข ความสนุก ความบันเทิงต่างๆ ก็ย่อมมีได้เป็นธรรมดา
เยี่ยยางไม่ลง
สมาชิกในไลฟ์มารับรางวัลครับ
และนี่คือความสุขที่เกิดขึ้นในช่วงเวลา เก้า ปีของผมในสถานที่แห่งนี้